ไม่อยากเป็นพรรคเดียวแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่า อะไรนะ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนไม่ดี แต่เยอะมากก็ไม่ดี ปวดหัว
ถ้าถ้าใน
ผมไม่ได้ไปเที่ยวฮะไปทำงาน ทุกอย่างก็ไปทำงานให้บ้านเมืองนะครับ
ภาคใต้นี่สถานการณ์
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผิดเป้ามากมาย
เขตเขตไหนบ้างคะว่าเขตเขต
คงไม่ต้องไปบอกครับ เพราะว่าตอนนี้พูดแค่นี้เจ้าตัวก็สะดุ้งกันหมดแล้ว
ขอ
ก็ ที่ไปประชุมที่มาเลเซียฮะ ก็ทางท่านประธานอาเซียน ก็ขอ ขอให้ผมช่วยสองสามเรื่อง เรื่องเรื่องแรกที่เป็นเรื่องที่ เกี่ยวพันกับบ้านเราด้วยชัดๆก็คือเรื่องของพม่า เนื่องจากว่าการสู้รบในพม่าเนี่ย ทำให้อาเซียน ถูกลดความสำคัญลงไปเยอะ ก็ก็อยากให้ สมาชิกในอาเซียนเนี่ย มีภาวะของการปกครองที่ปกติ ก็อยากให้ผม คุยกับทุกฝ่าย ที่ขัดแย้งกันอยู่ในอาเซียน ซึ่งผมรู้จักกันเป็นส่วนใหญ่ ก็ผมก็คงจะ หาเวลาเดินทางไป พบกับผู้นำ ของทาง ทุกฝ่ายนะฮะเพื่อจะได้คุยกันต่อ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่ ประธานาธิบดีทรัมป์ ได้เริ่มต้นเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีในสหรัฐอเมริกา ถ้าหากว่าเราอาเซียนไม่ขยับ เราก็จะเสียเปรียบ ก็เลยอยากให้ผมเนี่ยซึ่งสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ ได้ เสนอข้อเสนอทำข้อเสนอแนะให้กับอาเซียน โดยซึ่งประเทศไทยมาเลเซียและอินโดนีเซีย ก็จะเป็นสามประเทศหลักที่จะเคลื่อนไหวก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางเศรษฐกิจไทย นอกจากนั้นก็ คุยกันถึงเรื่องหลายปัญหา โดยเฉพาะปัญหาทางภาคใต้ ซึ่งจะร่วมมือกันอย่างไร อันนี้ก็เราก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมัน เบาบางลงหรือจบลงให้เร็วที่สุด
หลังจากนี้อาจจะต้องขออนุญาตศาลออกไป
ครับ
ประชุมเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับแน่นอนครับ
แนวโน้มน่าจะได้
คงต้อง
น่าจะได้
ก็ผมไม่ได้ไปเที่ยวฮะไปทำงาน ทุกอย่างก็ไปทำงานให้บ้านเมืองนะครับ
ภาคใต้นี่สถานการณ์หลังจากนี้ไปน่าจะดีขึ้นไหมคะภาคใต้หลังจากปัก
ก็น่าจะดีขึ้นฮะน่าจะดีขึ้นเพราะว่า เราก็คุยกันลึกๆฮะว่า มีอะไรที่เป็นเหตุเป็นสาเหตุและอะไรที่ทำให้เราดับ ไฟไม่ได้ ก็คุยกันลึกอยู่นะครับก็น่าจะมีความร่วมมือที่ดีครับ
ท่านคะสถานการณ์เลือกตั้งอบตแม้จะจบไปแล้วแต่ว่าหลายๆฝ่ายก็มองแบบท่านอาจจะแบบเสื่อมมนต์ขลังหรือเปล่าในบางสถานการณ์หรือพื้นที่
ก็ แก่แล้วนะครับ จะเจ็ดสิบหกแล้ว คนอายุต่ำกว่า สี่สิบไปแล้วเนี่ย มักจะจำผลงานผมไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า แน่นอนครับสักพักหนึ่งก็คงจะเข้าใจมากขึ้น แต่ว่าผมก็ เชื่อว่าเราที่ที่ พรรคเพื่อไทยชนะมาก็ชนะหลายเขตอยู่ ที่ผิดคาด มีอยู่ประมาณสัก สามเขต สองเขต ก็เกิดจากความไม่สามัคคีกันของสส หนึ่งเขตเกิดจากการความประมาทของผู้บริหารไอ้ผู้ผู้ผู้ลงสมัคร ก็ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ผิดเป้ามากมาย
เขตเขตไหนบ้างสามารถเปิดเผยได้
คงไม่ต้องไปบอกครับเพราะว่าตอนนี้พูดแค่นี้เจ้าตัวก็สะดุ้งกันหมดแล้ว
แผน
ผมไม่มีมนต์ขลังอะไร เนี่ยสาวๆไม่มองเลย <laughs> คือต่ำกว่าสี่สิบอะเขาไม่รู้จักผมหรอก นะครับ คนส่วนใหญ่ก็เกินสี่สิบอะที่จะจำผมได้
แบบนี้ในสนามปีเจ็ดศูนย์ของระดับสสนี้จะทำให้พรรคเพื่อไทยลำบากขึ้นไหม
ก็ แย่ๆคงมีสองร้อยอะ
อันอันนี้แย่สุดใช่ไหมคะ
แย่ๆคงมีสองร้อย
ก็คือยังไม่ใช่พรรคเดียวอยู่นะคะ
อ๋อยังยัง คือ ไม่อยากเป็นพรรคเดียวแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่า อะไรนะ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนไม่ดี ต้องมีเพื่อนเยอะมีเพื่อน แต่เยอะมากก็ไม่ดี ปวดหัว
ถ้าถ้าได้ยินกระแสเรื่องการ
คุณคุณนุ้ง คุณอุ๊งอิ้งไปจีนนะคะได้ได้ได้ฝากเรื่องประเด็นอะไรไปไหมคะ
ก็ คงเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นความสัมพันธ์สองประเทศซึ่งดีอยู่แล้ว ก็หลายประเด็นที่อาจจะยัง ต้องต้อง คุยกันเพื่อ ความเข้าใจ เพราะเนื่องจากว่าเราเป็นประเทศที่ มีทั้งสหรัฐเป็นเอ่อ เป็นอะไรเป็น Alliance เป็นพันธมิตรมานานเก่าแก่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งเราก็ต้องเอ่อเป็นเพื่อนกัน และมีจีนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกันก็ต้องเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นเราต้องวาง ความเหมาะสมตรงนี้ให้พอดีส่วนใหญ่ก็ได้รับทราบว่าการพูดคุยกันเป็นไปด้วยดีครับ
การร่วมมือของจีนที่จะ อ่าเดินหน้าปราบกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยค่ะนายกก็มีบอกว่าจะไป
เออ เรื่อง call center เนี่ย เรากับจีนร่วมมือกันอย่างดีนะครับแล้วก็เราก็ขอร้องประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะยิ่งทาง พม่า เนื่องจากมีปัญหาการสู้รบ และแน่นอนรายได้ส่วนหนึ่งที่ใช้ในการสู้รบไม่รู้ใครใช้ ก็มาจากตรง call center กับยาเสพติด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จัดการที่ต้นเหตุ มันก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการที่ต้นเหตุ เมื่อต้นเหตุเนี่ยแน่นอน คนฝั่งพม่า ชุมชนอาจจะเดือดร้อน แต่ว่าชุมชนก็ต้องคิดว่า จะไปโอบอุ้มพวก call center ไว้ทำไม ถ้าเขาไล่ call center ออกเขาก็กลับมาเหมือนเดิมเราก็ดูแลเขาเราก็ส่งไฟส่งสัญญาณโทรศัพท์ให้เหมือนเดิมแต่วันนี้เราต้องห่วงคนไทยฝั่งนี้ที่โดนหลอกมากกว่าห่วง community ฝั่งโน้นที่ที่โอบอุ้มพวก call center ไว้นะครับ
ท่านทักษิณคะตอน
และทางพม่าทางฝั่งเขมร ก็ขณะนี้เนี่ยก็มีข้อมูลชัดเจนขึ้น นะครับว่าใครเป็น ใครเป็นใครแล้วเราก็จะขอความร่วมมือ แล้วก็เราต้องขอความร่วมมือให้ได้แล้วก็ ที่เราก็รู้อยู่ที่ตรงปอยเป็ด นะครับตึกยี่สิบห้าชั้นเป็นของใคร วันนี้เราคนนี้เป็น มีสัญชาติไทยด้วยเดี๋ยวเราจะถอนสัญชาติ
ท่านทักษิณคะเหมือนตอนนี้เนี่ยเราตัดไฟเขาแล้วแต่เหมือนเขาก็จะไปใช้ไฟของลาวแล้วก็เรื่องน้ำมันต่างๆเนี่ยในฐานะท่านประธาน
นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น้ำมันเราก็บล็อกฮะ
เออ
เราไม่ให้น้ำมันเข้าไปปั่นไฟ
ขอความร่วมมือลาวได้ไหมคะว่า
เอ่อน่าจะเข้าทางลาวก็ไม่ไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่หรอก นะครับไม่สะดวกเท่าไหร่
ท่านครับเสื้อแดงอีสานใต้ขอเรียนเชิญท่านไปพบด้วยสักครั้งนะครับท่านครับ
ครับครับครับ
ปรับครมนิดนึงได้กระแสข่าวเมื่อวานนี้ออกมาว่าจะมีการปรับ
อ๋อ ผมคุยกับท่านนายกท่านนายกบอกว่าทุกวันนี้ก็ทำงานร่วมกันไม่มีปัญหาอาจจะมีขัดข้องบางกระทรวงที่ ทำงานช้า หรือว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในภาวะที่คุยกันได้อยู่
หลังหลัง
ยังไม่เห็นมีความจำเป็นอะไร
หลังอภิปรายน่าจะน่าจะมีการปรับได้
เห็น ว่ายังนะฮะยังไม่น่าจะมีอะไรเพราะวันนี้ก็เห็นบอกว่ายังทำงานร่วมกันได้ดีอยู่
ถ้าดูเนื้อเนื้องานของ
อย่างพืชผลเกษตรเนี่ยพืชผลเกษตรเนี่ยตกต่ำหลายตัวเลยค่ะ
ก็มันวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจทั้งโลกมีปัญหา เราก็ต้องพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจของเราช่วยตัวเองให้มากที่สุดก่อน นะ
ท่านทักษิณคะขอย้อนกลับไปเรื่องปรับครม.
เห็นว่าจะโยก โยกโยกคุณพีระพันธุ์ออกจากกระทรวงอะไรเอาพลังงาน
ไม่มีเลยยังไม่มีข่าวอะไรเลย ก็คุณพีระพันธุ์ก็คุยกับท่านนายกดีโดยเฉพาะเรื่องของกพชซึ่งเป็น นายกเป็นประธานก็บางครั้งนายกก็ มอบให้คุณพีระพันธุ์ไปทำหน้าที่ประธานแทน ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ท่านทักษิณคะถ้าดูเนื้องานแล้วเนี่ยคือรัฐบาลก็ของคุณแพทองธารทำงานมาสักระยะหนึ่งจะมีส่วนไหนหรือตรงไหนที่จะต้องปรับขยับให้มันเคลื่อนไหวได้เร็วกว่านี้ไหมคะในส่วนตัวท่าน
อันนี้ต้องถามตัวท่านนายกละว่าอึดอัดตรงไหนแต่วันนี้เท่าที่บอกว่าก็ยังยังทำงานร่วมกันได้นะฮะมีบางที่ช้าไปหน่อย ก็คงต้อง จี้กันกระตุ้นกันก็ก็ก็ยังอยู่ในภาวะที่สามารถจี้และกระตุ้นกันได้อยู่
และในสำหรับตัวท่านนะคะ มองยังไงบ้างคะ
สำหรับผมนะฮะ
การทำงานของครม
ก็ แน่นอนฮะ บางอันเนี่ยเราต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดฉับไว ก็จะเจอคนนักรำวงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ชอบก็พยายามบอกว่าอย่ารำวงมาก นะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร เพราะว่าการบริหารเนี่ยเป็นนักรำวงเนี่ยมันเป็นนักบริหารที่ดีไม่ได้
แต่แต่ไม่ได้แนะนำทางคุณอุ๊งอิ๊งไปใช่ไหมคะว่าควรจะปรับหรือควรจะ
ไม่ฮะอันนี้เป็นหน้าที่ของเป็นอำนาจและหน้าที่แล้วก็เป็นสปิริตของท่านนายกเอง
ตอบสนอง
นะผม ผม มีหน้าที่ให้คำปรึกษาถ้าต้องการจะปรึกษา มหาเดแปลแปลคำว่า advisor แปลว่า those who must obey อะไรนะ
วันนี้มาเป็นเถ้าแก่อวยพรให้
อวยพรแบบ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็เป็น ผลพวงของ สภา ซึ่งมีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเป็น เป็นเป็นเป็นแกน แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความเห็นชอบของสภาส่วนใหญ่ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนักการเมืองสสทุกคนที่ได้เห็นชอบ ได้ให้มีสมรสเท่าเทียมครั้งนี้ ก็เลยผมก็เลยทำให้ทำให้คุณ จักรภพหรือคุณเอกเนี่ยกลับมาเมืองไทย แล้ว ก็เลยมีความสุขมากหน่อย คือได้ ได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเอง ได้พบกับคนที่ตัวเองรักได้อยู่ร่วมกันโดยไม่มีข้อจำกัดทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ผมเป็นคนที่ที่เชื่อในทฤษฎี free will คือเป็นเรื่องของต้องเคารพ ความเสรีภาพในจิตใจของคนใครอยากจะมีอะไรใครอยากจะสุขยังไงก็เรื่องของเขาถ้าไม่เดือดร้อนคนอื่น ซึ่งวันนี้ผมว่ามันเป็น นิมิตหมายที่ดีที่ คนที่อยากจะมีสมรสเท่าเทียม ไม่ว่า เกิดมาเป็นหญิงหรือเกิดมาเป็นชาย ก็ถือว่าวันนี้ เป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความสุขละ
คุณจักร
ขอให้ได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างอนาคตที่ดีนะครับ
คุณคุณจักรภพสามเอ่อมีโอกาสที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในรัฐบาลไหมคะ
ก็คุณจักรภพเป็นเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ก็ขณะนี้ก็ ช่วยงาน อยู่ห่างๆนะครับแล้วก็มีอะไรก็ยังพูดคุยกันตลอดเวลา